เซียนหมอหญิงแม่ลูกอ่อนตอนที่ 34 บิดาของเยี่ยนเสี่ยวเป่า ใช่ขอรับข้าน้อยก็ไม่ทราบว่าบุตรสาวคนรองของเยี่ยนฉี่ซานหลุดจากการควบคุมตัวในครั้งนี้ได้อย่างไร หรืออาจเป็นเพราะการด่วนจับกุมนางในขณะที่พ่อบ้านเฒ่าปาดเหงื่อก็รู้สึกเหมือนมีอะไรแปลกๆพิกล เยี่ยนชิงพยักหน้าเมื่อนางออกจากเรือนพักม้าก็ให้คุมตัวทันทีแม้ว่าเขาจะไม่คิดว่าเด็กนั่นจะก่อเรื่องวุ่นวายอะไรได้อีกแต่การตัดไฟเสียตั้งแต่ต้นลมก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วเมื่อมองจากเหตุการณ์ปัจจุบัน เยี่ยนชิงแน่ใจแล้วว่าคนของฝ่ายเยี่ยนอู้ได้เตรียมการมากมายเพื่อโค่นล้มเขาแม้กระทั่งบุตรชายของเขาคนนี้ที่ถูกเอาไปปล่อยในถิ่นทุนกันดารยังถูกลอบกัดกลับมาได้อีกเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ เยี่ยนชิงจึงมองไปที่ใบหน้าไร้สีเลือดของบุตรชายคนรองทว่าหลังจากที่พ่อบ้านเฒ่าจากไปแล้วเขากลับพูดสิ่งที่น่าตกใจว่าท่านพ่อข้าสงสัยว่าในสำนักเรามีคนที่สนิทชิดเชื้อกับสำนักคุณอูหืม แววตาคมกริบของเยี่ยนชิงพลันฉายว่าอย่างไรคุณอูก็เป็นผู้นำของทั้ง7สำนักในสำนักเรามีคนที่สนิทชิดเชื้อกับคนของคุณอูก็ไม่แปลกท่านพ่อขอรับท่านก็รู้ว่าข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น เยี่ยนจื่อเสากำหมัดอย่างไม่พอใจ ท่านรู้ว่าที่ข้าพูดถึงไม่ใช่ความสนิทชิดเชื้อธรรมดาประโยคนี้ทำให้เยี่ยนอีที่กำลังกล่อมลูกน้อยให้นอนหลับถามแทรกขึ้นมาคนของสำนักคุณอูเป็นคนวางยาท่าน ถูกต้องเยี่ยนจื่อเสาหันไปมองน้องสาวอย่างนึกชมเชยและตอบโดยไม่ปกปิดความจริงก่อนที่ข้าจะถูกวางยาข้ากำลังติดตามร่องรอยของมนุษย์วานอนหวาไหวพบมนุษย์วานอนหวาไหวจริงหรือเยี่ยนอีประหลาดใจเล็กน้อย ข้าไม่แน่ใจแต่ที่นั่นมีลมปราณของมนุษย์วานอนหวาไหวเข้มข้นข้ายังสืบจนพบคนของคุณอูและคลำทางจนเกือบจะเข้าไปยังส่วนในของพวกเขาได้แล้วแต่น่าเสียดายที่ต่อมาข้าก็ถูกลอบทำร้ายและ เรื่องหลังจากนี้ก็อย่างที่พวกเจ้ารู้กันเยี่ยนจื่อเสาไม่มีหน้าเอ่ยถึงเรื่องราวหลังจากนั้นถ้าเช่นนั้นคนของคุณอูกำลังลอบหลอมโอสถแปรผันให้กลายร่างเป็นมนุษย์วานอนหวาไหว เยี่ยนชิงขมวดคิ้วครุ่นคิด รู้สึกไม่เข้าใจไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นราชสำนักให้ความสำคัญกับสำนักคุณอูมากการหลอมโอสถแปรผันกลายร่างเป็นมนุษย์วานอนหวาไหวจะกระทบกับอำนาจราชวงศ์ของตระกูลเซย่าโฮไม่มีประโยชน์ต่อพวกเขาแม้แต่น้อย ข้าเองก็รู้สึกแปลกๆถึงได้อยากสืบให้แน่ชัดคิดไม่ถึงว่าจะเสียท่าให้กับเจ้าคนถ่อยอย่างเยี่ยนฉี่ซานได้ว่าแต่ว่าเสี่ยวอีเออสาวใช้ข้างกายเจ้าร้ายกาจมาก เยี่ยนจื่อสาวไม่เคยลืมท่วงท่าการต่อสู้ของสาวใช้ชุดดำจริงสิเสี่ยวอีเออสาวใช้ของเจ้าคนนี้ได้มาจากที่ใดกันเยี่ยนชิงก็ประหลาดใจเช่นกันแม้ว่าเขาจะเคยได้ยินเรื่องผลงานของเม่ยเอ๋อมานานแล้ว แต่เพิ่งจะได้เห็นความแข็งแกร่งของเม่ยเอ๋อกับตาตัวเองท่านพ่อมอบให้มาไม่ใช่หรือเจ้าคะเยี่ยนจืออีถามกลับหืม เยี่ยนชิงอยากจะบอกว่าแม้กระทั่งตัวเขาเองอาจจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของสาวใช้คนนี้ด้วยซ้ำ แล้วเขาจะไปหาบุคคลเช่นนี้มาได้อย่างไร แต่เมื่อบุตรสาวไม่อยากบอกเช่นนั้นก็ถือว่าเขาเป็นผู้มอบให้ก็แล้วกันเกิดอะไรขึ้นกับกู้หยวนเหิงเสี่ยวเป่าด้วยเยี่ยนจือสาวมองอย่างไม่รู้จะพูดอะไรดี ถึงจะสามารถอธิบายได้หมดเจ้าตัวน้อยในอ้อมแขนของเยี่ยนอีก็โกรธไม่ลงและเขารู้สึกว่าเด็กคนนี้ดูไม่เหมือนลูกของเจ้าคนถ่อยอย่างกู้หยวนเหิงจริงๆหรือว่าเยี่ยนจือสาวถามอย่างไม่ใช้สมอง เสี่ยวเป่าเป็นลูกของซวงเสวียนจินเยี่ยนอีปรายตามองค์พี่ชายอย่างจนใจพี่ลองดูสิว่าเหมือนเขาหรือไม่เยี่ยนจือเสาทำจริง เขาพินิจมองเยี่ยนเสี่ยวเป่าอย่างตั้งอกตั้งใจพลางนึกถึงใบหน้าของซวงเสวียนจินจากนั้นก็พูดอย่างเสียมิได้ว่าละไม้คล้ายกันจริงๆหน้าตาดีด้วยกันทั้งคู่เช่นนั้นหรือเยี่ยนอีเริ่มสับสน ถึงอย่างไรนางก็ไม่รู้ว่าพ่อของเสี่ยวเป่าคือใครทว่านางกลับต้องตะลึงงันเยี่ยนเสี่ยวเป่าที่น่าจะหลับอยู่ได้ฝืนลืมตาคู่โตตื่นขึ้นอย่างงัวเงียเสียงเล็กๆดังขึ้นอย่างไม่พอใจโอเนเนะ ไม่ใช่เสียหน่อยเยี่ยนจื่อเสาอึ้งไปสักพักเมื่อรู้ตัวก็หันไปพบว่าเจ้าตัวน้อยกำลังจ้องเขาเขแมงทั้งที่ง่วงนอนมากเช่นนั้นช่างน่ารักน่าชังเสียจริง เขาหัวเราะลั่นอย่างกลั้นเอาไว้ไม่อยู่ฮ่าฮ่าแต่พอดูดีๆก็ไม่ค่อยเหมือนเสี่ยวเป่าดูดีกว่าเยอะ โอเนเนะเยี่ยนเสี่ยวเป่าพอใจไม่นานนักเขาก็ฝืนลืมตาไม่ไหวจึงหลับตานอนต่อฮ่าฮ่าฮ่า เยี่ยนจื่อเสาหัวเราะจนตัวงอและพูดอย่างกระตือรือร้นเสี่ยวอีเอ๋อให้ข้าอุ้มหลานชายข้าหน่อยเถิด ถอยไปเลย พ่อเจ้ายังไม่ได้อุ้มเลยเจ้ารอไปก่อนเยี่ยนชิงโกหกอย่างไม่อายทั้งยังมองหน้าเยี่ยนอีตาปริบปริบเยี่ยนจื่อเสาที่ถูกเบียดทำได้แค่ลูบจมูกยืนจ้องตาเป็นมันรอคอยโอกาสที่จะได้อุ้มต่อ เนื่องจากอารมณ์ดีทำให้เขามีสีหน้าแช่มชื่นมีสีเลือดขึ้นมาไม่น้อยแต่เยี่ยนอีรู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงภาพลวงตายามนี้เยี่ยนจื่อเสาจะต้องเจ็บปวดทรมานมากแน่นอน เพราะระบบโลหิตของมนุษย์วานอนหวาไหวจากการหลอมโอสถแปรผันให้กลายร่างนั้นจะกลืนกินเลือดเนื้อของเยี่ยนจื่อเสาและพลังการรักษาที่นางส่งเข้าไปจะยังคงต่อต้านจนกว่าเขาจะแปรสภาพอย่างสมบูรณ์ หรือจนกว่าจะรักษาจนหายสนิทณเรือนจางสื่อครั้งแรกที่กู้หยวนเหิงได้ยินว่าซวงเสวียนจินมา เขาคิดว่าคุณชายผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นคุณชายเจ้าสำราญเหมือนพี่ใหญ่ของเขาคนนี้จะมาสืบถามเกี่ยวกับเรื่องของเยี่ยนจื่ออีเพราะเขาได้ยินมาว่าซวงเสวียนจินไปสู่ขอนางถึงสำนักชางอู อย่างไรก็ตาม หลังจากทักทายอินหลิวเฟิงสองสามคำแล้วเขาก็ถามขึ้นว่าชีหลางจากที่ข้ารู้มาในระยะ1 ปีมานี้เจ้าอยู่ที่เขตชางอูมาโดยตลอดกู้หยวนเหิงประหลาดใจแต่เขาก็ยังพยักหน้าและพูดว่าใช่ขอรับ เจ้าคงเคยได้ยินว่าต้าซือมิ่งก็มาเขตชางอูเช่นกันอินหลิวเฟิงถามอีกครั้ง ต้าซือมิ่งกู้หยวนเหิงงุนงงจริงๆซวงเสวียนจินท่านหมายถึงคุณชายหลงต้าซอมิ่งของราชสำนัก อี้หลิงจินผู้ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งในสี่สุภาพบุรุษอย่างนั้นหรือใช่ อินหลิวเฟิงไม่อยากยอมรับอี้หลิงจินอะไรนั่นแต่เขาก็รู้ด้วยว่าคนผู้นั้นไม่สนใจเรื่องพันนี้เลยซึ่งไม่เหมือนกับสุภาพบุรุษทั้งสามฉายาอี้หลิงจินชายอันดับหนึ่งรูปงามดั่งหยกนี้มิได้ตั้งขึ้นมาเอง หากแต่เป็นคนอื่นบังคับแต่งตั้งขึ้นให้อินหลิวเฟิงผู้ซึ่งได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงของเขายอมรับจริงๆว่าต้าซือมิ่งผู้มีอำนาจของราชสำนักท่านนี้ความรู้สึกแรกที่มีต่อเขาคือ ยามนั่งอยู่เหนือผู้คนช่างงามบริสุทธิ์ราวกับหยกกริยาวาจาความรู้เลิศล้ำไม่เป็นสองรองผู้ใด